สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟ Channel กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครใหม่ในอัปเดตของ My Hero Academia กันอีกตัวหนึ่งละกันนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวแรกเลยในซีรีส์ของ My Hero Academia ที่พี่ทำมาแล้วพี่รู้สึกว่าโอเคกับตัวละครตัวนี้มากนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมีอรรถประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่พี่ถ้าให้แบบความถูกใจจริงๆใน Meta Ground ตอนนี้พี่ถือว่าให้รองลงมาจากอิตาจิเลยด้วยซ้ำนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของชิรารากิโทมุระตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่า ตัวนี้นั่นเองนะชิรารากิโทมุระ Syndrome of Fear ก็คือสัญลักษณ์แห่งความหวาดกลัวนะครับผมเป็นตัวละคร Mystic Stat Potential ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโจมตี S ระยะการโจมตี A บวกและความเร็วในการโจมตีเป็นระดับ A นะฮะตัวละครตัวนี้มีความสามารถที่โดดเด่นยังไงบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะเอาไป test ให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตัวละครตัวนี้กันทีละอย่างกันก่อนละกันนะฮะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถพื้นฐานที่ติดตัวมาตั้งแต่ทำการ Evolution นะครับผมก็จะเป็น Passive ที่เรียกว่า Decay หรือการกัดกร่อนนั่นเองนะฮะซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะสามารถทำการยับยั้งการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวละครที่โดนโจมตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งถ้าหากว่าตัวละครอยู่ในระยะการโจมตีหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยจะไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้เด็ดขาดนะฮะยิ่งเป็นตอนสุดท้ายในขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของชิรารากิโทมุระเนี่ยจะสามารถตีแบบ Full เอ โอ อี และเป็น Full เอ โอ อี แบบ สาม ฮิตและมีการกัดกร่อนเนี่ยทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถวางเพียงตัวเดียวและตัดเลือดศัตรูได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีหน่วงระยะเวลาใดๆที่จะมาขัดขวางเขาได้นะผมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละคร meta damage ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมา damage ก็สูงอยู่ในประมาณหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เทียบเท่าอิตาจิแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของประโยชน์ในการใช้งานพูดตามตรงว่าตัวนี้เนี่ยครอบคลุมหมดทุกอย่างเลยยกเว้นเพียงอย่างเดียวก็คือในเรื่องของการที่ตัวละครตัวนี้ไม่สามารถตีแอร์ได้นะครับผมต่อให้เป็น Full เอ โอ อี แล้วเนี่ยก็สามารถตีได้บนภาคพื้นดินอย่างเดียวนะอ่ะส่วนอย่างอื่นที่เหลือเนี่ยก็จะมีการโจมตีแบบ True Damage ด้วยนะผมเออนี่ Secondary นะผม True Damage ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยพอมี Secondary เป็น True Damage แล้วเนี่ยเขาไม่สนใจเลยนะผมว่า monster ตัวนั้นเนี่ยจะมีโล่การป้องกันหนากี่ชั้นหนากี่เปอร์เซ็นต์โจมตีเป็น magic ต่อให้ magic มาแบบโล่ magic มา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ยังตีเข้าแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะผมสำหรับตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เหมาะกับการเล่นด่าน Legend ของ stage หก และเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากและเป็นตัวละครในการเล่นในอีเวนต์ในตอนนี้ค่อนข้างดีด้วยไม่ว่าจะเป็นประตูที่มีเงื่อนไขในเรื่องของการเจอตัวเด้งเลือดนะครับผมตัวนี้ก็คือตัวเดียวจบครบเครื่องเลยนะครับผมหรือว่า Legend Stage หก เนี่ยวางตัวเดียวสร้าง damage บนพื้นได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆและแนะนำให้ ติด ไอ ดี เอาไว้นะผมเพราะเป็นตัวตัดเลือดที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้ว ตัดเลือดดีกว่าตัวเลือดไหล ตัดเลือดดีกว่าอุโนฮานะ และเป็นตัวที่ตัดเลือดที่ดีที่สุดนะครับผมถ้าส่วนตัวจะให้อยู่ใน tier ไหนอยู่ใน tier เอส เอส เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะแต่ก็นั่นแหละข้อเสียเพียงอย่างเดียวที่บอกไปนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยตีแอร์ไม่ได้นะซึ่งมันเป็น meta กล่าวเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงในการตีแอร์แล้วกันอ่ะโอเค ตามนั้นเลยเนาะตัวละครตัวนี้หาได้จากไหนนะผมหาได้จาก summon ทั่วไปเลยนะผมตรงนี้เลยนะฮะจะมาตรงหน้าตู้นี้นะผมและมาบ่อยมากเพราะตอนนี้เป็น patch ของ My Hero Academia ด้วย สามารถมาดูได้ตลอดเวลานะครับผมเออตามนี้เลยเนาะส่วนในเรื่องของการ Evo ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็สามารถมาเล่นได้ที่ Play Area ตรงนี้นั่นเองนะผมหาของในการทำ Evolution ได้ที่ด่าน Legend Stage ของด่านของเขานั่นเองนะฮะก็จะอยู่นี่เลยนะฮะ Hero City Midnight นะผมจะหาจากด่านไหนก็ได้นะฮะถุงมือหาจากด่านหนึ่งนะเครื่องบินหาจากด่านสองนะครับผมอ่าอันนี้คอมพิวเตอร์หาจากด่านสามนะส่วนด่านสี่ด่านห้าก็เป็นถุงมือกับเครื่องบินที่ได้เยอะขึ้นส่วนด่านที่หกก็จะหาคอมพิวเตอร์และมีโอกาสที่จะ drop เครื่องบินและถุงมือด้วยนะฮะแต่ถ้าต้องการหาเจาะจงเครื่องบินกับถุงมือจริงๆเดี๋ยวไปหาด่านสี่ด่านห้าดีกว่าก็จะประมาณนี้นะผมในด่านตัวนี้เนาะการ Evolution และก็ใช้ผลไม้สีต่างๆนะผมก็สามารถหาได้จาก Daily Quest รายวันหรือ Challenge ตรงนี้นั่นเองนะครับผมสามารถไปหาได้เนาะหรือจะไปซื้อกับ เอส คานอ ก็ได้ตามนั้นเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวละครตัวนี้เนี่ยไปทำการ test ให้ดูกันเลยละกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเก่งจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่าหรือว่าพี่แค่โม้ให้ฟังนะฮะอยากรู้แล้วไหมอยากรู้ก็ไปดูกันเลยละกันนะครับผมอ่ะใส่ unit กันไปก่อนละกันนะครับผมอ่ะใส่ unit เสร็จนะฮะตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะผมพี่จะเอาตัวละครตีแอร์ไปหนึ่งตัวเพื่อที่จะกันตัวอ่า monster ที่จะบินไปด้วยหนึ่งตัวละกันนะก็จะใส่เป็น king ไปละกันเนาะอ่ะเดี๋ยวจะเอาวางไว้หลังๆนะจะได้ไม่มาเกะกะด้านหน้านะผมแล้วก็ตัวปั๊มเงินสองตัวแค่นั้นพอนะ Speed Wagon นะปูม่าอ่ะแล้วก็ตัว support damage อย่างซากุระที่วางทิ้งไว้โง่ๆนะผมและถ้าหากจะให้มันเก่งขึ้นไปอีกเนี่ยอาจจะวางเป็นเวนดี้ด้วยก็ได้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นทีมนะในการเล่นชิรากิโทมุระที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะฮะผมการมีซากุระและเวนดี้และชิรากิเนี่ยจะถือว่าเป็นอะไรที่แบบทำให้ตัวนี้เนี่ยเก่งขึ้นมากนะเอาว่าพูดไปแล้วเนี่ยก็ไปลุยกันเลยละกันนะฮะด่านที่เราจะใช้เล่นเนี่ยจะใช้เป็นด่านของ Favorite Kingdom ละกันนะฮะเพราะว่ามันง่ายและมันดูได้ค่อนข้างง่ายด้วยเนาะอย่าไปฝืนเล่น City Hero เลยนะฮะแต่ถ้าจะให้เล่น City Hero เล่นได้ไหมเล่นได้ไหวชิวนะผม Infinity ห้าสิบ ชั้นไม่ได้ลำบากมากขนาดนั้นแต่ Favorite Kingdom ดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นในเรื่องของ skill ชัดเจนขึ้นกว่านี้ด้วยนะฮะว่าแล้วก็ select แล้วก็ไปเริ่มกันในด่านเลยละกันตอนนี้เราก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมเดี๋ยวเราก็จะเริ่มต้นกันเลยละกันนะครับผมชิรารากิโทมุระเนี่ยค่าวางตัวละครเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะเพราะฉะนั้นตอนเริ่มแรกเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มวาง Speed Wagon กันก่อนละกันนะฮะแล้วก็จะพูดไว้ตรงนี้เลยละกันนะผมว่าตัวของชิรารากิโทมุระในตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันละกันนะฮะ ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า แต่ว่าใน ไอ ดี ผมตอนนี้นะฮะ การวางตัวละครของชิรารากิโทมูระเนี่ย เป็นตัวละครที่วางแล้วมี damage เริ่มต้นตอนเลเวลหนึ่งเนี่ย สูงที่สุดภายใน ไอ ดี ผมแล้วนะ สูงกว่าป๋า สูงกว่าดัต และสูงกว่าตัวอื่นๆด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าขนาดว่า passive มันเนี่ยเป็น Adept นะครับผม ยังไม่ได้เป็นกล้ามหนึ่งกล้ามสองกล้ามสามเหมือนตัวละครอื่นเนาะ อย่างป๋าก็ใส่กล้ามอยู่นะผมก็ยัง damage เริ่มต้นเนี่ยยังน้อยกว่าชิรารากิด้วยซ้ำนะผม เออ วางลงมาตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี Circle นะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ ไม่ไกลมาก damage เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบสี่ นะฮะ ตาม Stack Potential และอย่าง Stack Potential ป๋าเนี่ยเป็น Stack S บวกด้วยสูงกว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้ damage เริ่มต้นเยอะกว่านะฮะ cooldown ในการโจมตี ห้าจุดหก ถือว่าค่อนข้างเร็วมาก แต่ระยะในการโจมตีอาจจะดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เพียงแค่ สิบแปดจุดเก้า เท่านั้นนะฮะผมสำหรับตรงนี้เนาะ เออ ลืมวางตัวตังเพิ่มเติมเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอวางตัวตังเพิ่มเติมก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะได้เริ่มอัพตรงนี้ทีหลังเนาะ อ่ะ เรามาพูดถึงเอฟเฟกต์เริ่มต้นกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ พอวางตัวละครแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเราตีตัวละครไม่ตายนะครับ ตัวของชิรากิโทมุระเนี่ยจะมีการกัดกร่อนเป็น True Damage ด้วยนะ เพิ่มเติมนี่ จะมีการกัดกร่อนที่อารมณ์ประมาณเหมือนไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ passive เพิ่มเติมของ Decay เนาะ ที่จะสร้าง damage เพิ่มเติมด้วย ในช่วงระยะ skill แรกจะเรียกเป็นระยะ skill ละกันนะครับผม ซึ่งจะมีช่วงระยะ skill เนี่ยทั้งหมดสาม skill ด้วยกัน skill แรกเป็นการโจมตีแบบธรรมดาใช่ไหม มันก็จะมีการกัดกร่อนตรงนี้เนี่ยทั้งหมดสี่ stack ด้วยกันเนาะ ก็จะมานับกันเลยนะฮะ ตอนโจมตีไปนับหนึ่งนะผมเด้งนับสองนะฮะ เด้งนับสามนะฮะผม เออ เริ่มต้นที่สามอ่ะ โทษทีนะ ไม่ใช่เริ่มต้นที่สี่อ่ะ เริ่มต้นที่สามนะฮะผม นี่ สามครั้งนะฮะ เดี๋ยวจะรอดูให้มันตีตัวหลังละกันนะฮะ อ่ะ ตีตัวหลังก่อนเลยละกันนะ นี่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม จะเป็นการกัดกร่อนเพิ่มเติมทีละ สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับผมทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันเนาะ ซึ่งมันจะทำให้ damage ของตรงนี้เนี่ยได้มาเพิ่มเติมเกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับผมที่จะเป็น damage เสริมเพิ่มเติมเข้ามาจากตรงนี้เนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อ่าสามารถทำ damage ได้ดีมากเผลออ่าเราอัพไปไม่เป็นไรเนาะ อัพผิดนึกว่าจะเป็น Speed Wagon ช่างมันมือลั่นนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเอาคิงเนี่ยไปตั้งด้านหลังเพื่อกันมอนแอร์หลุดก่อนละกันนะ ผมตั้งไว้ให้มันอัพเลเวลไปสักประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น damage เพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูในเรื่องของ skill ขั้นถัดไปของชิรารากิโทมุระละกันนะครับผม ผมจะไม่พูดถึงในเรื่องของ damage ในการอัพแต่ละขั้นเพิ่มเติมแล้วเนาะ และก็จะไม่พูดถึงความเร็วในการโจมตีในการอัพแต่ละเลเวลด้วย แต่จะพูดถึงแค่ตอนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงละกันนะครับผมในเรื่องของความเร็วในการโจมตีและระยะการโจมตีเนาะ อาจจะพูดถึงตอนที่มันเปลี่ยนแปลงเท่านั้นละกันนะฮะ อ่ะ คิงน่าจะอัพประมาณได้พอละเนาะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาอัพตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยละกันนะฮะ อัปเกรดขั้นที่หนึ่งและสอง damage เพิ่มขึ้นมาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสาม นะฮะ และ cooldown จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เท่านั้นนะผม และเวลาที่เราจะเปลี่ยนไปเป็นอัปเกรดขั้นที่สามแล้วเนี่ย ถือว่าใช้เงื่อนไขในการอัปเกรดค่อนข้างน้อยและใช้เงินน้อยมากเนาะ เพราะขั้นแรกวางตัว พันหกร้อย อัพขั้นหนึ่ง สองพัน อัพขั้นสาม สามพัน และอัพขั้นสี่ สี่พัน ใช้เงินรวมกันหมื่นนิดๆก็สามารถตีเป็น Full เอ โอ อี ได้แล้วนะฮะ ว่าแล้วเงินครบก็กดอัพกันเลยละกันนะครับผม ขอบเขต skill ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะฮะ และรูปแบบ skill ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ จะโจมตีทั้งศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับผม เออ สร้าง damage เอ โอ อี ได้ค่อนข้างดีมาก และเมื่อมาถึงในขั้นที่สามแล้วเนี่ย การกัดกร่อนก็จะเพิ่มขึ้นจากกัดกร่อนเพียงแค่สามครั้ง ก็จะกลายเป็นการกัดกร่อนทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะฮะ damage เพิ่มขึ้นมาอีกจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น damage over time เพิ่มเติมนะ หรือความเสียหายแบบ dot นั่นเอง ระยะก็สูงขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบจุดห้า ไม่เท่าตัว damage เอ โอ อี ตัวอื่นเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่ายังถือว่าค่อนข้างที่จะแคบอยู่ แต่ก็ถือว่าสูงกว่าในการ อ่า อัปเกรดขั้นแรกๆเนาะ อืม ตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะอัพต่อไปถึงช่วงที่มันเป็นระดับสูงขึ้นเนาะ ในช่วงที่มันกัดกร่อนอยู่เนี่ย ศัตรูไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้เลยนะฮะ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่า ถ้าหากว่ามันยังไม่ถึงขั้นสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะมีบางช่วงที่ศัตรูน่ะยังฟื้นฟูเลือดได้บ้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันอัปเกรดเป็นขั้นสุดท้าย และมีการโจมตีที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ย ศัตรูที่อยู่ในบริเวณที่ชิรารากิโทมุระสามารถโจมตีได้เนี่ย จะไม่มีทางฟื้นฟูเลือดได้เลยแม้แต่นิดเดียว ถึงแม้ว่าจะวางเพียงแค่ตัวเดียวก็ตาม นี่เลยเป็นตัวละครที่เป็น meta ตัดเลือดที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะอัพไปต่อเลยแล้วกันนะครับผม อัพขั้นสี่ อัพขั้นห้า อัพขั้นหกนะฮะ พออัพเป็นขั้นเจ็ดเนี่ย damage ก็จะอัพขึ้นไปแล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็จะขอให้บอสเนี่ยเดินผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ ขอให้บอสเดินผ่านไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ดู damage ดีๆนะฮะ กัดก่อนทีละ สองพันห้าร้อย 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 ทั้งหมด สี่ ครั้งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาอัพขั้นถัดไปเลยนะครับผม อ่ะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบ skill และการโจมตีของชิรารากิโทมุระก็จะกลายเป็นการโจมตีทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะฮะ และมีการกัดกร่อนเนี่ยทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันต่อ หนึ่งฮิตนะฮะ ย้ำว่าต่อ หนึ่งฮิตนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันโจมตีไป สาม ครั้ง ความเสียหายที่มันทำได้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบสอง อ่าไม่ใช่ สิบสอง แล้วนะฮะ หก สาม สิบแปด นะฮะ รวมการกัดกร่อนทั้งหมด สิบแปด ฮิต เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย damage ค่อนข้างที่จะทวีคูณขึ้นสูงมากเลยทีเดียวนะฮะ ให้ดูบอสตัวนี้เป็นตัวอย่างตอนแรก สองพันห้าร้อย นะครับผม ตอนนี้กลายเป็นฮิตละ สามพัน แล้วนะฮะ สามพันสามร้อย สามพันสามร้อย และมีการเด้ง สาม ครั้งนะครับผม การโจมตีครั้งแรกจะหายไปก่อนและเนี่ยมันจะมีเด้งทั้งหมด หก ครั้ง รวมทั้งหมด สิบแปด ครั้งเลยนะฮะ แล้วลองคิดดูว่า damage ต้นของชิรารากิโทมุระอ่ะมีเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เท่านั้นนะฮะ แต่นี่ damage กัดก่อนนะทีละ สามพันสามร้อย ไปทั้งหมด สิบแปด ครั้งเนี่ย damage มันทะลุไป ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะฮะ damage สูงกว่า damage ตัวละครของตัวเองด้วยซ้ำนะผม ถือว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เผาไหม้ได้แรงกว่าอิทาจิอีก เออ อันนี้คือพูดตามตรงเลยว่าเป็นการเผาไหม้หรือกัดกร่อนได้แรงกว่าตัวละครอย่างอิทาจิด้วยซ้ำเพราะอิทาจิเนี่ยสามารถกัดกร่อนได้เพียงแค่หนึ่งอ่ะก็คือแบบเท่าตัวของมันถ้ามันตีไป ห้าหมื่น มันก็จะกัดกร่อนหรือว่าเผาไหม้แค่ ห้าหมื่น แต่ตัวนี้ไม่ครับสูงกว่าถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวอ่าหนึ่งร้อยสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบไม่รู้เหมือนกันเนาะพี่ก็หารตัวเลขออกมาไม่ถูกแต่คิดว่าประมาณถึงหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงมากซึ่งตอนนี้เองเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ทดสอบด้วยตัวเองเลยว่าการกัดกร่อนตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ดวงตาของอามาเทราสึในการ boost damage ตรงนี้เพิ่มเติมได้หรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้ลองด้วยตัวเองและมีคนบอกว่ามันทำไม่ได้แต่ด้วยความที่ว่าเราเน่ะเป็นสตรีมเมอร์สายข้อมูลอยู่แล้วเราก็อยากจะรู้ว่าถ้าทำขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ยมันใช้ได้ไหมอยากจะลองด้วยตัวเองมากกว่าตรงนี้ถ้าทดสอบมาแล้วเนี่ยมันใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปเพิ่มเติมให้ละกันแต่ขอบอกตามตรงว่าการกัดกร่อนเนี่ยเก่งกว่าซูซาโนะโอะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอืม แต่ข้อเสียของชิรารากิโทมุระเนี่ยในเรื่องของการอัปเกรดตั้งแต่ขั้นที่เจ็ดจนถึงขั้นที่เก้าเป็นต้นไปเนี่ยค่าอัปเกรดจะค่อนข้างแพงมากแต่ damage ที่ได้มาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะอัปเกรดเจ็ดไปแปดใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมและอัปเกรดแปดไปเก้าก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วเนาะก็จะใช้อยู่ที่ สามหมื่น นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเสียเงินไปค่อนข้างเยอะทีเดียวตัวบินเหมือนจะหลุดเนาะขออัพนิดนึงก่อน อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยยังไม่มีตัวในเรื่องของการฮิวเลือดเพิ่มขึ้นมาให้เราดูแต่ถ้าที่เราสังเกตเห็นแล้วก็เราเห็นได้แล้วว่า ตัวละครที่มันโดนกัดกร่อนเนี่ยมันจะ regen ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มันโดนกัดกร่อนแค่สี่ครั้งในก่อนที่มันจะเป็นขั้นนี้เนี่ยเรายังเห็นได้ว่ามันแค่ฟื้นฟูได้เพียงแค่หนึ่งวินาทีถึงสองวินาทีเท่านั้นแต่พอเจอขั้นนี้เข้าไปเนี่ยตีสามครั้งกัดกร่อนหกครั้งนะครับผมกัดกร่อนหกครั้งอยู่นานหกวินาทีถ้าโดนตีต่อเนื่องจะไม่มีทางฟื้นได้เลยนี่นี่ไม่มีเลือดเขียวขึ้นเลยนะฮะ ไม่มีเลือดเขียวขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวและพอครั้งถัดไปมันก็โดนตีอีกอันนี้ความเร็วในการโจมตียังไม่โดนเพิ่มเติมไปเลยด้วยซ้ำนะฮะไม่สามารถฮิวได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกเล่นได้สองแบบด้วยกันหนึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะเล่นเป็นสาย damage เราก็จะเล่นเป็น God Speed ก็ได้นะครับผมในกรณี buff ทองเนาะแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะเล่นมันเป็นสนับสนุนต้องบอกตามตรงว่าระยะการโจมตีมันยังไม่ได้สูงมากกว่าตัวอื่นไม่ได้สูงเท่าที่ควรแต่ก็เกือบเทียบเท่าไอเซนเนาะเพราะว่าไอเซนเนี่ยสามสิบกว่าๆใช่ไหมอืม แต่ตัวนี้เนี่ยยี่สิบแปดถ้าใส่เป็น sniper เพิ่มระยะให้มันเพื่อที่จะทำการครอบคลุมในการตัดเลือดสำหรับบางด่านบาง challenge ที่เราต้องการการตัดเลือดเยอะๆก็ใส่เป็น sniper ก็ได้แต่พูดตามตรงว่า damage มันค่อนข้างที่จะเยอะไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เราเล่นเป็นตัว support สักเท่าไหร่เพราะว่าต่อให้มันไม่ใช่ตัว support เนี่ยมันก็ยังทำ damage ได้อยู่ดีและมันช่วยกัดกร่อนทีมได้อยู่ดีเพราะฉะนั้น buff ที่จะแนะนำสำหรับตัวผมเองเนี่ยจะแนะนำ buff passive เพียงแค่สองอย่างเท่านั้นละกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของ buff เซเนเทียนซึ่ง buff เซเนเทียนเนี่ยจะเป็นเรื่องในการ boost damage เพิ่มเติมให้กับตัวละครอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มระยะการโจมตีให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแถมเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นการโจมตีแบบ True Damage ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันโจมตี True Damage อยู่แล้วถ้าจะใส่ True Damage เพิ่มเติมไป มันก็จะทำได้ดียิ่งขึ้น และ buff นี้เนี่ยสามารถเพิ่ม ดี พี เอส ได้ค่อนข้างที่จะสูงมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันนี้คือ buff แรกที่จะแนะนำให้ตัวละครตัวนี้ และ buff ที่สองก็จะเป็น buff ของ ดี วาย นะฮะ ซึ่ง ดี วาย เนี่ยจะ boost damage ขั้นต้นให้เราถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะในการโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสามารถรีด damage ได้ดีกว่า buff ของเซเนเทีย เพราะมีในเรื่องของการ boost ความเร็วในการโจมตีให้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพูดตามตรงว่าการเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการที่มีอยู่แล้วแค่ เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยก็ลดได้เกือบ หนึ่ง วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับผม เออ ลดได้เกือบ หนึ่ง วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับผมทำให้มันตีเร็วขึ้นไปอีกนะฮะ boost damage ขึ้นได้อีกค่อนข้างเยอะมาก หลักๆจะแนะนำ buff สองตัวนี้ และ buff unique เป็น buff ที่ไม่แนะนำมากที่สุด เหตุผลเพราะว่าอะไรนะครับผม เหตุผลเพราะว่าตัวของชิรารากิโทมูระเนี่ยการวางตัวละครตัวนี้ไว้หลายๆตัวเพื่อการแจกจ่ายในการตัดเลือดจะเป็นอะไรที่ดีกว่ามากๆ แทนที่เราจะไปเล่น damage เดี่ยวๆ pure ๆเนี่ยให้ตัวนี้เป็นตัว damage รองจะดีกว่า และไปหาตัว unique ตัวอื่นที่มันเป็น damage หลักที่แรงกว่านี้จะดีกว่าเยอะมาก ถึงแม้ว่าในการอัปเกรดของมันในขั้นสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่การวางตัวจนถึงการอัปเกรดสุดท้ายจะใช้เงินอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ก็ตาม แต่พูดตามตรงว่าถ้าเปรียบเทียบกับเมริโอดัสแล้วเนี่ยเงินใช้ไม่ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับผม เออ เงินเนี่ยใช้ไม่ได้ต่างกันมากและไม่ได้แพงมากด้วย และบางตัวละครได้ สาม ตัว เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้เนี่ยไปเป็นตัว damage รอง และเป็นตัว support ในการตัดเลือดดีกว่าค่อนข้างเยอะมาก แต่ถ้าหากว่าใครชอบ unique อยากจะเล่น unique ก็จะเล่น unique ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผม อืม ก็ไม่ได้ไม่ถึงกับว่าไม่เหมาะ แต่ว่าไม่เหมาะในการใช้งาน แต่ก็ใช้งานได้อยู่สำหรับ unique เนาะ แต่ส่วนตัวก็คือแนะนำในเรื่องของ ดี วาย และ Celestian ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการตัดสินใจใน patch นี้นะครับผม แต่ก็พูดตามตรงว่ายังไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าตัวละครตัวนี้เก่งที่สุดใน patch นี้หรือเปล่า เพราะว่าพี่เองยังไม่ได้ Evolution และหาตัวละครครบทุกตัวใน patch นี้เลย ยังไม่ได้ Evolution ตัว Endeavor ยังไม่ได้ Evolution ตัว Hawk ถึงแม้ว่าได้มาแล้ว และยังไม่มีเดกุกับบาคุโกใน ไอ ดี ด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ได้มาแล้วและทดสอบมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาจัด tier list ในเรื่องของตัวละครในซีซั่นนี้ หรือว่าตัวของ part อ่าสิบสอง กันต่อเลยละกันนะฮะ การรีวิวก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผม เออ ยังไงวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะฮะ ใครที่มีชิรารากิโทมุระอยู่ใน ไอ ดี บอกเลยว่าตัวนี้ปั้นเลยนะฮะ เก่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมไม่เก่งให้ตบหน้าเลยนะฮะ ตัวละครตัวนี้ไม่ได้อวยผมแน่นอนนะฮะ ไม่จำเป็นต้อง buff เพิ่มก็เก่ง แต่ถ้า buff เพิ่มได้ก็จะยิ่งเก่งไปอีกนะฮะ และถ้าใส่ดวงตาอามาเทราสึได้ และมันเผาไหม้ได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย บอกเลยว่าโกงมากเลยจริงๆนะฮะ ประมาณนี้เลยละกัน meta กราวตัวใหม่ที่กำลังมานะฮะ